พระราชพยากรณ์ของรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตามประวัติศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์อย่างแตกฉาน ณ วันอาทิตย์ขึ้น 7 ค่ำ ปีระกา เอกศก เวลาบ่าย 3 โมง 6 บาท เกิดฟ้าผ่าพาดสายตกติดหน้าบันมุกเด็ด เบื้องทิศอุดร ปลายหักฟาดลงพระประหลัดซ้ายเป็นสองซ้ำ และลงซุ้มพระทวารแต่เฉพาะไม่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าตรัสว่า เรายกพระไตรปิฎก เทวดาให้โอกาสแก่เรา ต่อเสียเมืองจึงจะเสียปราสาท ด้วยชะตาเมืองคอดกิ่วใน 7 ปี 7 เดือน เสร็จสิ้นพระเคราะห์เมืองจะถาวรลำดับกษัตริย์ถึง 150 ปี ประดาความทั้งหมดนี้ปรากฏในจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี ต่อเรื่องที่ไม่ธรรมดานี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชวิจารณ์ว่า คำที่ว่าถาวรลำดับกษัตริย์ถึง 150 ปีนั้น ดูปรารถนาน้อยเกินนัก หากจะใช้กำหนดปี ควรจะใช้ว่า ถาวรสืบกษัตริย์ถึง 150 นี้ ไม่ใช่เช่นนั้น ใช้ว่าลำดับกษัตริย์ ถ้าจะว่า 150 องค์ หรือ 150 ชั่วคนไม่ได้หรือ อีกประการหนึ่งนั้น บาทสังขยาในหนังสือนี้เอาแน่ไม่ได้ ผู้คัดเติมศูนย์ตกศูนย์ง่ายนัก จะเห็นต่อไปข้างหน้า สิ้นพุทธศาสนา 5,000 ปี ใครจะเชื่อว่าตั้งใจเขียนอย่างนั้นบ้าง ในตอนปลายแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ก่อนที่ประเทศสยามจะถูกเปลี่ยนเป็นประเทศไทยในพ.ศ. 2482 และก่อนที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากแบบจันทรคติ ไปใช้แบบปฏิทินสากล 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ ตั้งแต่ พ.ศ. 2484 ใน พ.ศ. 2474 เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำย่ำแย่ลงมาก กระนั้นในปีต่อมา คือ พ.ศ.
2475 ก็ยังมีการสมโภชพระนครครบรอบ 150 ปี มีงานเปิดสะพานประถมบรมราชานุสรณ์ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันง่ายๆว่าสะพานพุทธ วันที่พระนครครบ 150 ปีพอดี คือวันที่ 6 เมษายน 2475 งานสมโภชพระนครเป็นไปด้วยดี ประชาชนทั่วหน้าต่างหวังว่า แผ่นดินคงจะร่มเย็นเป็นสุข เศรษฐกิจคงจะดีขึ้น แต่หลังจากนั้นเพียง2 เดือน บุคคลคณะหนึ่งใช้นามว่า คณะราษฎร ก็กระทำการยึดอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดิน จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย ในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ต่อมา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า รัชกาลที่ 7 เสด็จออกณพระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวรให้แก่ประชาชนชาวไทย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2475 และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้ พระยามโนปกรณ์นิติธาดา เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วนับตั้งแต่บัดนั้น ก็เป็นการแย่งชิงกัน มีอำนาจบริหารราชการแผ่นดินกัน ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เพียง3 สัปดาห์ต่อมา พระยามโนปกรณ์ก็กราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ขอให้ทรงปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร และคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2476 อีก2 เดือนต่อมา พันโทหลวงพิบูลสงคราม ก็เป็นหัวหน้านำคณะนายทหารทำการยึดอำนาจในวันที่ 20 มิถุนายน 2476 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้เปิดสภาผู้แทนราษฎร และเรียกประชุมสภาวิสามัญ ในวันที่ 21 มิถุนายน 2476 และแต่งตั้งพระยาพหลพลพยุหเสนา เป็นนายกรัฐมนตรี จากนั้นอีก3 เดือนกว่าๆในวันที่ 11 ตุลาคม 2476 ก็เกิดเหตุการณ์กบฏบวรเดช โดยนายพลเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดช เสนาบดีกระทรวงกลาโหม นำกำลังทหารจากนครราชสีมา อุบลราชธานี สระบุรี และอยุธยา รุกเข้ามายึดสนามบินดอนเมือง และรุกคืบเข้ามาถึงหลักสี่แนวคลองบางเขน รบกันอยู่ 5 วัน เสียนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่สำคัญไปหลายคนทั้งสองฝ่าย เมื่อพระองค์เจ้าบวรเดชประสบกับความปราชัยทุกแนวรบจึงสั่งถอย และเสด็จลี้ภัยการเมืองไปอยู่ประเทศอินโดจีน เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากเรื่องนี้คือ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติในวันที่ 2 มีนาคม 2477 แล้วเสด็จไปอยู่ณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ถึงตรงนี้จึงจะเห็นกันชัดถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าที่ว่าด้วยชะตาเมืองคอดกิ่วใน7 ปี 7 เดือน เสร็จสิ้นพระเคราะห์เมืองจะถาวรลำดับกษัตริย์ถึง 150 ปี เมืองไทยของเรามีพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เพียง 150 ปีเท่านั้น เห็นเป็นจริงดังพระราชพยากรณ์ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงพยากรณ์ไว้